จะต้องทนต้องเสียน้ำตาแค่ไหน อยู่ให้คนอื่นเขาได้รู้
อ้าวฮัลโหลจ้าเด็กๆสวัสดีลูก
สวัสดีครับ พี่สาวคนสวย
พี่ทิวสวัสดีค่ะ
ตายละปากหวานแบบนี้เนี่ยไปก่อเรื่องก่อราวอะไรอีกหรือเปล่าว่า
ผมเป็นเด็กดีนะครับพี่
แหมต่อให้มีข่าวก็สู้กระแสข่าวช่องเราไม่ได้หรอกค่ะ
ก็นั่นน่ะสิอ่ะว่าแต่วันนี้พี่ลีลามากองหรือเปล่าพี่ว่าจะมีเรื่องคุยด้วยสักหน่อยอ่ะ
คุณลีลาเหรอคะอยู่หน้ามอนิเตอร์กับพี่ลงอะค่ะเห็นว่าเดี๋ยวจะแวะเข้ามาอยู่นะคะ
อ๋อเหรอ ก็ดีว่าจะเอาเด็กใหม่ไปขายเขาสักหน่อย
เด็กใหม่ที่ไหนเนี่ย ผมจะตกกระป๋องแล้วมั้ง
<laughs> ก็ไม่แน่ถ้าทำตัวไม่เชื่อฟังพี่ก็มีสิทธิ์จะตกกระป๋องค่ะ
โอ้เชื่อสิครับใครจะไม่ฟังพี่ทิวหลัง นะ
เด็กบ้าเนี่ย
นี่ เอาเด็กใหม่มาขายเนี่ยจับเซ็นสัญญาแล้วหรือยังรอบที่แล้วก็มีปัญหาเดี๋ยวคราวนี้ก็มีปัญหาเหมือนครั้งที่แล้วอีกหรอก
อ๋อค่ะ ทิวลิปจับเซ็นสัญญาแล้วค่ะ
ค่ะ
โอ้ย ที่ผู้จัดการแกนะฮะมาสั่งมาสอนฉันทำไม เรียบร้อยหรือยังก็ได้แยกทางกันไปกับเธอน่ะฉันก็ไปจับเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว งานนี้ไม่ต้องเป็นห่วงไม่มีปัญหาแน่นอน
ถ้าเป็นแจ่มนะคะแจ่มก็เซ็นนะคะ ไม่รู้ว่ามีบท character แปลกๆบ้างไหมคะ
แปลกๆอย่างหนูยังไม่มีหรอกจ้ะไปทำหน้าที่ตัวเองก่อนปะ แหมไปไปเร็วๆมันก็แน่นอนอยู่แล้วสิจ๊ะ ว่าแต่ วันนั้นไปเยี่ยมคุณมันธนาเป็นยังไงบ้างล่ะฮะ
อ๋อ ไปถึงก็เจอแจ็คพอตนะสิคะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็ได้ยินคุณมันคุยกับคุณศิวาค่ะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือคุณเผา คุณเผาเกลียดคุณมันค่ะพี่ทิว
ว้ายตายแล้วนี่มันเรื่องใหญ่แล้วนะเห็นว่าคุณวุฒิเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องพัวพันกับเรื่องนี้ด้วยไม่ใช่หรอ
โอ้ตายแล้ว
แล้วแบบนี้ใครเป็นพวกใครเลยเนี่ยไม่สงสัยกันเป็นหมดเลยเหรอ
พี่แจมพี่แจมช่วยแต่งหน้าใกล้หน่อยครับ
อ่ะแล้วทำไมไม่ให้คนอื่นแต่งล่ะแล้วป้าโหน่งไปไหน
วันนี้มีพี่คนเดียวพี่จำไม่ได้เหรอเร็ว เร็วเลยนะครับตามผมมานะ
ขัดจังหวะจริงๆเลย
จะทำยังไงดีเนี่ยฮะ เราสองคนน่ะยังมีสัญญาอยู่กับช่องอีกตั้ง3 ปีนะอย่างนี้เราจะไม่ซวยไปด้วยเหรอฮะ
ใจเย็นๆก่อนค่ะพี่ทิวยังไงก็ช่องเดียวกันเขาไม่มีทางทำพังหรอกค่ะ
จะไม่เป็นปัญหาได้ยังไงล่ะฮะ มีคนตายทั้งสองคนละนี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ได้ยังไงฮะ
ผมว่าไม่เป็นไรหรอก ยังไงเนี่ยเราก็ไม่ได้อยู่ฝ่ายใครอยู่แล้ว แถมชื่อเสียงเราก็เป็นหน้าเป็นตาให้ช่อง
อุ้ยตายแล้วเป็นหน้าเป็นตาให้ช่องถ้าเธอจะไปได้กับยายแก้วใสแล้วหล่อนจะไปได้กับคุณศิวาเนี่ยแบบนี้เราก็อยู่ข้างคุณพัฒนาเต็มๆซวยค่ะซวยแบบนี้ซวยแน่
ไม่ต้องห่วงครับผมมีสำรองอีกคนนึง
อะ
ฮะ แกพูดอย่างนี้หมายความว่าไงอะวะ นี่ แกอย่าบอกนะ ว่า แกกินกับยายที่ว่าวันนั้นแล้วอะ ยิ้มยิ้มยิ้มด้วย นี
โอ๊ย
่ แกนี่ มันกินไม่เลือกจริงๆเลย แหมทุเรศ
ก็เห็นไหมล่ะฉันถึงไม่เดือดร้อนเหมือนแกไง ไม่ต้องมาห่วงคนอื่นหรอกห่วงตัวเองเหอะหาทางหนีทีไล่ให้ทันแล้วกัน
พี่เองก็ต้องหาทางหนีที่ไล่เหมือนกันน่ะ
แล้วพี่จะไปไหนครับ
ก็ต้องไปหาคุณลีลาสิได้เปอร์เซ็นต์สัญญาที่อยู่ช่องไหนก็ได้ไม่ต้องมาสังกัดช่องนี้เข้าใจไหม
ว่าเฟรมเซ็ตพร้อมแล้วป่ะเข้าฉาก
ค่ะพร้อมค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับผม
เอาบทไปด้วยนะอย่าลืมบทล่ะ
นะคะ
อ้าว
ขอบคุณนะคะ
ครับ
นี่จะไปไหนกันคะ
เดี๋ยวไปเข้าฉากแป๊บนึงครับ
เอ้า โอ๊ย ตลาดวายกันพอดี
อ๋อ จ้ะตลาดวายละ หนูก็อยู่เป็นเจ้าที่เฝ้าที่นี่แล้วกันนะจ๊ะพี่ขอตัวก่อน
โอ๊ย ปวดรู้ข่าว
คุณลีสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะเป็นไง สวัสดีครับ
กล้องเช็ค ความละเอียดด้วยโอเค
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
นั่งก่อนก็ได้ครับ
นั่งก่อนค่ะ
ขอบใจ
พี่แล้วกาแฟเหมือนเดิมไหมครับ
เหมือนเดิมจ้ะ เป็นไง
เปรมดีใจจังเลยค่ะที่วันนี้พี่ลีมาที่กองด้วย
โถถ้าพี่มีเวลาพี่ก็อยากมากองนี้อยู่แล้วจ้ะ นี่มันละครฟอร์มใหญ่ของพี่ตอนนี้เลยนะ
อ้าวกราบเรียนเชิญคุณหญิงคุณชายครับคุณว่าคุณเปรมมาครับผมเข้าฉากด้วยแล้ว
ไปลูกไปทำงานก่อนไปแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ค่ะ
ครับ
ไปเจอกันนะคะ
ค่ะ จ้า
ว่าอย่าลืมเอาบทไปด้วย
พี่ลีสวัสดีคะ
สวัสดีจ้าทิวล่ิป แหม วันนี้สวยจัง
แหมพี่ลีค่ะนี่ยังแต่งไม่เต็มนะคะปกติทิวลิปนะแต่งแน่นกว่านี้อีกค่ะ อุ้ยตายละส่วนพี่ลีก็ดีเลยค่ะนี่เลย มีเด็กใหม่มานำเสนอค่ะ นี่ค่ะ
ไหนดูสิ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กผู้ชายคนนี้ หน่วยก้านดีไหมคะเนี่ย เหมาะกับการเป็นพระรองนะคะ
อืม
ถ้าเกิดสมมติว่ายังไม่อยากให้เป็นพระเอกก็เป็นพระรองได้แต่สำหรับทิวลิปทิวลิปคิดว่าน้องคนนี้ปั้นไม่ยากค่ะถ้าจะให้เป็นพระเอกเลยก็เป็นได้ค่ะ
ก็น่าสนใจดีนะจ๊ะ
ค่ะผู้หญิงก็มีนะคะพี่ลีขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ สวยสูงหน่วยก้านดี น่าจะเหมาะกับที่พี่ลีชอบนะคะ และเด็กๆพวกนี้ เป็นเด็กในสังกัดของทิวลิปหมดทุกคนเลยค่ะ เรื่องมารยาทอุปนิสัยความสามารถ acting พี่ลีไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวทิวลิปเนี่ยจะเป็นคนจัดการเองทั้งหมดเลยและที่สำคัญเนี่ยเด็กๆพวกนี้อยู่ช่องไหนก็ได้นะคะพี่ลี
พี่เชื่อใจทิวลิปอยู่แล้วนะจ๊ะ รู้สึก week หน้านี้พี่จะมีเปิด cast ละครหลายเรื่องเลยอะยังไงส่งเด็กพวกนี้มาดูก็ได้
อุ้ย ได้ค่ะพี่ลีค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ยังไงพี่ฝากส่งเมลไปที่ออฟฟิศด้วยแล้วกันนะ
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่ลีค่ะให้ที่ออฟฟิศเช็คได้เลยเร็วทันใจรับรองด้วยทิวลิปค่ะ
Thank you จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบใครคะ
คุณลีลาค่ะนี่ออฟฟิศคุณลีลาป่ะคะ
ใช่ค่ะ คุณได้นัดไว้หรือเปล่าคะ
ไม่ได้นัดนะคะแต่พบได้ใช่ไหมคะ
คือคุณลีลายังไม่เข้าออฟฟิศนะคะ
อ้าวแล้วจะเข้ากี่โมงคะ
ไม่แน่ใจค่ะ แต่ยังไงคุณก็ควรนัดไว้ก่อนนะคะ
อ๋อ ค่ะ เฮ้ยไงดีวะ เฮ้ยแคทมาพอดีเลยอะ
พี่สวัสดีค่ะ
พี่มาพบคุณลีลาคนที่เนี่ยเขาบอกว่าต้องนัดไว้ก่อนถึงจะพบได้ จริงเหรอมั่วป่ะ
จริงๆค่ะแล้วก็ตอนนี้คุณลีไม่อยู่ด้วยค่ะออกไปข้างนอกไปออกกองอะค่ะพี่แวว
ว่า นี่เมื่อไหร่กลับอ่ะเก็บนั้นให้หน่อยได้ไหมพี่เบื่อขี้เกียจมาบ่อยๆเสียเวลา
ถ้าเป็นวันนี้เลยคงไม่ได้อะค่ะมันกระทันหันเกินไป งั้นเอาเป็นสักอาทิตย์หน้าดีไหมคะเดี๋ยวเกดนัดให้
ว้ายอาทิตย์หน้าโอ้ยจะไปทันกินอะไรล่ะโอ้ยพูดมาได้เซ็งจริงเลยพึ่งอะไรหน่อยก็พึ่งไม่ได้
มา5 4 3 2เดินลงมานะ แค่ ให้มาหนูไปยืนพิงรถจ้ะ
ค่ะ
ส่วนว่ายืนนี้ blocking นี้
ครับผม
อ่ะ มองหน้าเขา จะบอกรักดีหรือไม่บอกรักดีวะ คิด เน่ว่า กูบอกมึงกี่ครั้งกี่หนแล้วเนี่ย ว่าเวลาเข้าฉากอะไม่ต้องเอาโทรศัพท์เข้ามา นี่กูถามจริงก็คนในวงการดาราทุกคนนี่ต้องเอาโทรศัพท์เข้าฉากทุกครั้งเลยปะวะ
ขอแป๊บนึงได้ไหมพี่ธุระสำคัญ
โอ้โหคนนู้นก็เจอคนนี้ก็เจอ อะไรของมันกันวะเนี่ย
พี่เดี๋ยวค่อยบ่นได้ไหมขอไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะแป๊บเดียว
เฮ้ยดู นี่กูด่ามึงกันนี้มึงยังไม่รับอีกเหรอ
สวัสดีครับคุณแม่
ฮัลโหล ว่าเหรอจ๊ะ นี่พี่เองนะ โหยดีใจจังเลย ได้ยินเสียงว่า นี่พี่ตอนนี้อยู่ที่ออฟฟิศคุณลีลา แล้วเขาบอกว่าคุณลีลาไม่อยู่ ไม่มีใครยอมให้พี่พบเลยอะว่าช่วยพี่หน่อยได้ไหมอะพี่ต้องเจอคุณลีลาด่วนวันนี้เลยอะนะคะ
เดี๋ยวผมลองถามให้นะครับแล้วได้ผลยังไงเดี๋ยวผมจะโทรไปบอก
เชื่อฝีมือว่าอยู่แล้ว ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะ
ทราบเรื่องที่กองเราโดนระงับหรือยังครับ
ยังนะครับนี่พี่ครูไปรู้มาจากไหนอะ
คือผมส่งเอกสารการเงินไปครับแต่ว่าคุณเผาเขาไม่ยอมเซ็นมา
จะต้องทนต้องเสียน้ำตา แค่ไหน อยู่ให้คนอื่นจะต้องทนต้องเสียน้ำตา แค่ไหน อยู่ให้คนอื่นเขาได้ลวงเล่นกัน